เกษตรกรรมยั่งยืน เป็นการทำการเกษตรที่มีความสัมพันธ์และเกื้อกูลกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สามารถให้ผลผลิตที่ปลอดภัยอย่างพอเพียงในการยังชีพ มีกระบวนการผลิตและการจัดการรูปแบบ เพื่อให้เกิดความสมดุลทางเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และระบบนิเวศ นำไปสู่การพึ่งตนเอง และพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและผู้บริโภค
สวัสดีครับ ผมนายเหลี่ยนเย็นจิตครับ บ้านห้วยม้า หมู่ 13 อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ครับ
นายเหลี่ยน เย็นจิต เกษตรกรจังหวัดแพร่ ผู้เข้าร่วมโครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน กิจกรรมพัฒนาเกษตรทฤษฎีใหม่ด้านประมง ปี 2567 จากเกษตรกรที่ใช้สารเคมีอย่างหนักมาโดยตลอดระยะเวลาของการทำการเกษตร ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของตนเองและสมาชิกในครอบครัว และยังส่งผลให้ต้องแบกรับภาระต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นเรื่อยๆกับการใช้สารเคมี ในปี พ.ศ. 2562 นายเหลี่ยน เย็นจิต จึงหันมาปรับเปลี่ยนการทำเกษตรที่ปลอดภัยกับทุกชีวิต เป็นมิตรกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เน้นสุขภาพและความสุข พออยู่ พอกิน พอใช้ พอประมาณ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง โดยน้อมนำแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงได้พระราชทานดำริไว้ มาปฏิบัติในแปลงเกษตรของตนเอง มีการบริหารจัดการพื้นที่เพื่อให้เกิดประโยชน์และประสิทธิภาพสูงสุด มีการทำกิจกรรมทางการเกษตรที่หลากหลาย เกื้อหนุน หมุนเวียน ผสมผสานกันอย่างลงตัว ภายในพื้นที่ 10 ไร่ มีการจัดสรรพื้นที่ทำการเกษตรออกเป็น 4 ส่วน ตามรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ดังนี้ ส่วนที่ 1 ขุดบ่อกักเก็บน้ำสำหรับใช้ภายในแปลงเกษตรของตน ซึ่งนายเหลี่ยน เย็นจิต จะใช้น้ำในการทำนา ปลูกผัก ปลูกไม้ยืนต้น เลี้ยงสัตว์ และภายในบ่อกักเก็บน้ำนั้น นายเหลี่ยน เย็นจิต ยังเลี้ยงปลาหลากหลายชนิด เพื่อใช้บริโภคในครัวเรือน เช่น ปลานิล ปลาตะเพียน ปลายี่สก ปลาบ้า อาหารที่ใช้เลี้ยงปลาจะใช้แหน่แดง เศษฟางจากนาข้าว และเศษผักจากแปลงผักไฮโดรโปนิกภายในแปลงเกษตรของตน เพื่อเป็นการลดต้นทุนค่าอาหารปลา ส่วนที่สอง นาข้าว นายเหรียญเย็นจิตจะทำนาปีละหนึ่งครั้งตามฤดูกาล โดยจะทำแปลงนาที่มีขนาดใหญ่กว่าแปลงนาทั่วไป เพื่อจะได้กักเก็บน้ำสำหรับเลี้ยงปลาในนาข้าวด้วย ซึ่งปลาที่เลี้ยงในนาข้าวก็จะกินแมลง ช่วยในการปราบศัตรูข้าว ลดการใช้ยาฆ่าแมลง ส่วนที่สาม มีการปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นที่หลากหลาย เพื่อให้เกิดผลผลิตหมุนเวียนกันตามฤดูกาล ได้แก่ มะพร้าว ลำไย มะม่วง กล้วย มะนาว เป็นต้น และส่วนที่สี่ เป็นที่อยู่อาศัย โรงเรือนเลี้ยงสัตว์ และแปลงผักต่างๆ ทั้งนี้แปลงเกษตรของนายเหลี่ยนเย็นจิต ยังเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของนักเรียน นักศึกษา เกษตรกรทั่วไปที่สนใจในการทำเกษตรผสมผสาน ลดการใช้สารเคมี ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง พออยู่ พอกิน พอใช้ พอประมาณ พืชผักปลอดสาร อาหารในบ้าน ทานได้ปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่
084-480-6387 โคกหนองนาตาเหลี่ยนเย็นจิตครับผม ผมปลูกถั่วครับ ปลูกถั่วขายตลอดเลยมาก ปลอดสารพิษครับ